สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนครับผมวันนี้อยู่กับผมไมตี้จากร้าน munkonggadget กันอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้ มีของน่ารักมาแนะนำให้ฟังกันหลายคนอาจจะสงสัยว่านี่มันคืออะไรนะครับนี่ก็คือลำโพงนั่นเองครับซึ่งเป็นลำโพง True Wireless ที่สามารถใช้ได้แบบไร้สายด้วยบ้าเจ๋งไหมล่ะและทางแบรนด์ของเขานะครับผมเป็นแบรนด์ Divoom นั่นเองเป็นแบรนด์ชื่อดังที่เคยทำลำโพงรุ่น X-Force มาครับแต่วันนี้เราจะมานำเสนอทุกคนในลำโพงสุดเรโทรที่สุดจะน่ารักของเขานั่นก็คือลำโพงจากแบรนด์ Divoom ในรุ่น Ditoo หรือ ดี ทู ครับผม หากใครก็ตามครับผมที่ชื่นชอบ Pixel Art แล้วก็ลำโพงตัวนี้คือคำตอบของคุณครับและราคาเนี่ยน่าโดนมากๆเลยพร้อมกับฟังก์ชันที่จัดเต็มที่จะให้ความ nostalgia กับคุณเนี่ยอีกเยอะมากๆเลยครับวันนี้นะครับผมรีวิวเจ้าลำโพงตัวนี้เดี๋ยวผมจะมาจัดเต็มให้ทุกคนเลยว่ามันมีอะไรมันทำอะไรได้บ้างและเสียงมันจะดีแค่ไหนเดี๋ยวผมจะพาคุณไป sound test มันกันครับเอาล่ะพร้อมแล้วลุยกันเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าครับผมว่าในกล่องเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะครับซึ่งตัวกล่องเนี่ยผมต้องขอบอกเลยว่าดีไซน์เนี่ย เฟี้ยวมากเท่มากนะครับ <laughs> มา มาเปิดกันดูเลยดีกว่านี่ นะครับผมเขาจะใส่มาให้ข้างล่างนะครับผมก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับผมนี่สำคัญมากๆเลยเพราะว่าตัวเนี่ยฟีเจอร์มันเยอะนะฮะอ่ะแล้วก็มีสายเป็นสายชาร์จแบตเตอรี่นะครับซึ่งตัวเนี้ยชาร์จแบบ Type C แล้วนะฮะเขาก็จะแถมนี่เป็นสายชาร์จมาให้เราด้วยและก็มากับสติ๊กเกอร์พิกเซลสุดน่ารักนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปใครชอบพิกเซลเนี่ยห้ามพลาดเลยนะมา ก็มีเท่านี้นะครับผมสำหรับอุปกรณ์ภายในกล่องของเขานะครับ ตัวลำโพงตัวนี้ครับผมจะทำการออกแบบมาให้เป็นในรูปแบบของคอมพิวเตอร์ในรุ่นเก่านั่นเองครับหากใครก็ตามเนี่ยที่มีคอมพิวเตอร์เก่าที่บ้านเนี่ยต้องขอบอกเลยว่าน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับ <laughs> และตัวจอนะครับผมยังมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี อีกด้วยซึ่งตัวขนาดหน้าจอพิกเซลเนี่ยจะเป็นแบบ สิบหกคูณสิบหก ครับผมและตัวคีย์บอร์ดของเขานะครับผมยังสามารถเอามาทำการใช้งานได้อีกด้วยนะครับไม่ใช่แค่คีย์บอร์ดธรรมดาที่เอาไว้ตกแต่งอย่างเดียวนะคือเราสามารถที่จะกด สั่งงานฟังก์ชันต่างๆของตัวลำโพงได้อีกด้วยนะครับและตัวคีย์บอร์ดตัวนี้มี touching ที่ดีมากๆเพราะว่ามันเป็นคีย์บอร์ดแบบ Mechanical เป็นแบบ Blue นั่นเองครับหรือแบบน้ำเงินหากใครก็ตามที่ชอบ Mechanical Keyboard ที่มีความรู้สึกกดฟินๆนะครับผม ตัวนี้น่าสนใจมากครับ และตัวปุ่มตัวแรกของตัวลำโพงตัวนี้ครับผมนั่นก็คือปุ่มเมนูนั่นเองจะเป็นปุ่มตัว M ที่อยู่ตรงนี้พอเรากดไปแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะใช้งานสั่งการเรื่องเมนูต่างๆของตัวลำโพงได้ครับและนอกจากนี้ครับผมตัวปุ่มคีย์บอร์ดตัว M ตัวนี้นะครับผมยังสามารถสั่งการปิดไฟของตัวคีย์บอร์ดได้อีกด้วยเพียงแค่เรากดค้าง มันก็จะทำการปิดไฟหากมันแสบตามากเกินไปแต่ถ้าใครก็ตามนะครับผมอยากเปิดเราก็แค่กดค้างอีกครั้งหนึ่ง ก็กลับไปเปิดอีกครั้งหนึ่งครับง่ายนิดเดียวเลยปุ่มต่อมาครับผมก็คือปุ่มบวกลบนั่นเองครับไว้ใช้สำหรับการเพิ่มลดเสียงครับ และต่อมาครับผมก็คือปุ่มซ้ายขวานั่นเองซึ่งไอ้เจ้าปุ่มตัวนี้ไว้ใช้สำหรับข้ามเพลงเปลี่ยนเพลงนะครับผมเป็น forward และก็ previous นั่นเองแต่นอกเหนือจากการข้ามเพลงย้อนเพลงแล้วนะครับผมมันยังสามารถที่จะกดค้างเพื่อเพิ่มแสงของตัว แอล อี ดี หน้าจอและก็เพื่อลดแสงของตัว แอล อี ดี หน้าจอได้อีกด้วยครับปุ่มต่อมาครับผมก็คือปุ่มในการใช้เปลี่ยนโหมดสำหรับหน้าจอ แอล อี ดี ของลำโพงตัวนี้ครับในการกดหนึ่งครั้งครับผมเราก็จะสามารถเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆตามที่เราต้องการซึ่งในการกดครั้งแรกเนี่ยมันจะเป็นนาฬิกาครับหากเรากดอีกหนึ่งครั้งก็จะเป็นจอแสดงผลธรรมดาที่เป็นไว้ใช้ตกแต่งห้องเพื่อความสวยงามครับกดอีกหนึ่งครั้งจะเป็น Hot ซึ่งเจ้าตัว Hot เนี่ยนะครับผมเขาจะคัดสรร Pixel Art ที่สวยมากๆของทางแอปพลิเคชันเขาเนี่ย The Best of the Best มาแสดงผลของเรารันไปเรื่อยๆครับ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับผมก็จะเป็น Visualize นะครับผมเวลาเราฟังเพลงเนี่ยก็จะมีคลื่นเสียงขึ้นมาให้เราเห็นครับ พอเรากดอีกหนึ่งครั้งก็จะเป็น Custom ว่าเราเลือกนะครับผมว่าให้มันเป็นรูปอะไรในหน้าจอของตัวลำโพงของเราครับนอกจากนี้ครับผมปุ่มนี้ยังสามารถที่จะกดค้างเพื่อเปลี่ยนนะครับผมให้มันเป็นในรูปแบบอื่นได้ด้วยอย่างเช่นเรามีนาฬิกาแบบนี้หากผมกดค้างเนี่ยมันก็จะทำการเปลี่ยนรูปแบบนาฬิกาเป็นอีกแบบหนึ่งกดค้างก็เปลี่ยนอีกนะครับผมซึ่งในทุกๆโหมดนะครับสามารถเปลี่ยนรูปแบบได้ทั้งหมดเลยครับและมาถึงปุ่มสุดท้ายกันนะครับผมหากใครก็ตามสงสัยว่าไอ้เจ้าปุ่มคันโยกตัวนี้มีไว้ทำอะไรนะครับมันสามารถที่จะเอาไว้ใช้ Play Pause ได้และถ้าหากว่ามีโทรศัพท์เข้ามาเราก็ยังสามารถใช้รับสายวางสายได้อีกด้วยครับและถ้าหากว่าเรากดโยกค้างไว้ก็จะเป็นการบันทึกเสียง voice memo ครับแต่ถ้าหากว่าในเวลานั้นมีโทรศัพท์โทรเข้ามานะครับหากคุณกดคันโยกค้างไว้เนี่ยมันจะเป็นการปฏิเสธสายครับและด้านข้างของตัวลำโพงครับผมก็จะมีช่องสำหรับการเสียบ micro เอส ดี card ที่ไว้ใช้ทำให้เราเนี่ยสามารถฟังเพลงผ่าน micro เอส ดี card ได้ครับต่อมาครับผมมันจะเป็นปุ่ม power on off ครับซึ่งไอ้เจ้าปุ่มตัวนี้ถ้าหากว่าเรากดตอนที่เครื่องมันกำลังทำงานอยู่เนี่ยมันจะเป็นการเช็คเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ที่ยังเหลืออยู่ในเครื่องครับ และลำโพงตัวนี้ทันสมัยมากครับผมสามารถชาร์จได้โดยสาย ยู เอส บี ซี แล้วนะครับเวลาเราชาร์จแบตเตอรี่นะครับผมเราสามารถดูได้ว่าแบตเตอรี่เข้าไม่เข้าตรงที่จุดนะครับผมมันจะมีจุดดำๆตรงนี้มันจะเป็นจุดไฟนะครับผมอยู่บน micro เอส ดี card ถ้าหากว่าเราเสียบชาร์จแบตเตอรี่อยู่เนี่ยมันจะมีไฟสีแดงขึ้นครับ ด้านหลังของตัวลำโพงครับผมนั่นก็คือ passive radiator ครับส่วนตัวลำโพงเนี่ยจะเปล่งเสียงออกมาจากทางด้านบนนั่นเองครับ ลำโพงตัวนี้ครับผมมาพร้อมกับ Driver Dynamic ขนาด สี่สิบห้า มิลลิเมตรและยังมีกำลังขับถึง สิบ วัตต์ด้วยกัน หากคุณเปิดลำโพงตัวนี้ในห้องนอนหรือในออฟฟิศแล้วก็รับรองว่าความดังของเสียงลำโพงตัวนี้เอาอยู่แน่นอนครับลำโพงตัวนี้นะครับผมเป็นลำโพงที่มีน้ำหนักเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับน้ำหนักของตัวลำโพงตัวนี้จะเป็นน้ำหนักอยู่ที่ ห้าร้อยห้า กรัมครับและลำโพงตัวนี้ครับผมยังมีแบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ สามพัน มิลลิแอมป์สามารถใช้งานได้ยาวนานสูงสุดถึง แปด ชั่วโมงกันเลยทีเดียว โดยที่ใช้เวลาชาร์จเพียงแค่ สี่ ชั่วโมงเท่านั้นเองครับลำโพงตัวนี้เป็นลำโพงแบบไร้สายครับผมแน่นอนเลยครับมันจะต้องเชื่อมต่อโดยระบบบลูทูธซึ่งลำโพงตัวนี้ให้บลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ มากับเราครับเรียกได้ว่าความเสถียรและคุณภาพเสียงเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงแน่นอนครับ เอาล่ะครับผมเราทำการรีวิวในส่วนของสเปคและรูปลักษณ์ภายนอกของตัวลำโพงตัวนี้ไปแล้วนะครับต่อมาเดี๋ยวเราจะมารีวิวแอปพลิเคชันและตัวฟีเจอร์กันดีกว่าครับผมว่ามันมีอะไรที่เจ๋งบ้างแน่นอนเลยครับฟีเจอร์แรกของเขานั่นก็คือการแสดงผลแบบเป็น Pixel Art สามารถนำไปตกแต่งบ้านได้ครับผมสวยงามแล้วเรโทรคลาสสิกอย่างมากและแน่นอนเลยครับผม Pixel Art ของตัวลำโพงตัวนี้เราสามารถ customize ปรับแต่งมันด้วยตัวเองได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Divoom ครับผมหากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบ Pixel โดยพื้นฐานอยู่แล้วนะฮะและเป็นคนที่มี skill ด้านการวาดรูปเนี่ยตัวนี้ก็สามารถวาด Pixel Art วาด Animation Art ของคุณเองได้นะครับผมและสามารถนำไปแชร์ community ต่างๆในแอปพลิเคชัน Divoom ได้อีกด้วยครับและที่เฟี้ยวฟ้าวที่สุดเลยนะครับผมนั่นก็คือไอ้เจ้าตัวลำโพงตัวนี้มีเกมมาให้เราเล่นอีกด้วยนะครับเพียงแค่เรากดตัว M นะครับผมเรื่องโหมดที่เป็นตัวจอยสติ๊กตัวนี้ครับผมไม่ต้องใส่เหรียญใดๆแค่โยกคันโยกโป๊ะไปทีหนึ่งนะครับก็จะเป็นการเข้าสู่โหมดเกมแล้วเราก็สามารถใช้ลูกศรเนี่ยเลือกเกมที่เขาให้มาต่างๆมากมายได้อีกเยอะเลยครับไม่ว่าจะเป็นเกมงูกินหางเกมแข่งรถและที่ nostalgia เด็กอย่างเรามากๆเลยนะครับผมนั่นก็คือเกม Tetris นั่นเองครับ นอกจากเกมที่แสนสนุกแล้วนะครับผมตัวลำโพงตัวนี้เขาก็ยังแถมอุปกรณ์ต่างๆที่เราสามารถนำไปใช้งานในชีวิตประจำวันเราได้อีกด้วยครับไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาปลุกนาฬิกานับถอยหลังนาฬิกาจับเวลา scoreboard แล้วก็เครื่องวัดระดับความดังของเสียงครับนอกเหนือจากเครื่องมือที่เขาติดมาให้ในตัวลำโพงแล้วนะครับผมเรายังสามารถใช้เครื่องมือเพิ่มเติมได้ในตัวแอปพลิเคชันอีกด้วยครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือในการ mixing สนุกๆนะครับผมนี่มีเครื่อง mix ให้เราด้วยเราสามารถกด mix pad นี่ สนุกดีครับ หรือจะเป็นวิทยุอินเทอร์เน็ตครับผมตัวนี้ก็มีแถมมาให้เหมือนกันในตัวแอปพลิเคชันเลยครับ และที่ผมพูดไปนะครับผมก็ยังไม่ใช่ทั้งหมดของทั้งตัวลำโพงและตัวแอปพลิเคชันนะครับคุณสามารถไปลองเล่นกันเองดูได้นะครับไม่ว่าจะเป็นฟีเจอร์ที่เขาให้มาในตัวลำโพงหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆในแอปพลิเคชันที่มีมากมายเลยครับเอาล่ะครับถึงเวลาแล้วครับท่านผู้ชมหากใครก็ตามเนี่ยอยากจะรู้ว่าเสียงมันชัดและเพราะขนาดไหนนะครับผมเราไปฟัง test เสียงกันเลยครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
ชวงเป็นยังไงกันบ้างครับผมหลังจากที่เราได้ทดสอบเสียงของเจ้าตัวลำโพงตัวนี้ครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตสรุปให้อีกรอบหนึ่งนะครับผมลำโพงตัวนี้นะครับผมจะเด่นในย่านกลางนั่นเองครับส่วนตัวเบสของเขาเนี่ยจะเป็นเบสที่มีแรงประทะที่พอเหมาะครับผมเป็นเบสแบบที่คืนตัวได้เร็วครับเสียงร้องของเขานะครับเป็นเสียงร้องที่มีความอิ่มหนาครับผมมีมวลที่มากครับส่วนย่านสูงครับผมเป็นย่านสูงที่ไม่คมไม่บาดหูครับผมสามารถฟังได้ฟังสนุกและฟังนานครับ และในเรื่องของเวทีเสียงครับผมลำโพงตัวนี้สามารถแยกแยะรายละเอียดเสียงต่างๆได้ดีมากๆสำหรับลำโพงตัวเล็กแค่นี้ครับสรุปเลยนะครับผมสำหรับใครก็ตามนะครับผมที่ชอบลำโพงตัวเล็กที่เป็นแบบ True Wireless มีแบตที่ใช้งานได้นานนะครับผมแล้วก็ทันสมัยด้วยสเปคต่างๆมากมายและยังมาพร้อมกับดีไซน์ที่ล้ำและเป็นเอกลักษณ์อีกด้วยนะฮะลำโพง Divoom Ditoo ตัวนี้นะครับผมถือว่าเป็นลำโพงอีกตัวนึงเนี่ยที่ผมขอแนะนำมากๆเลยนะครับเพราะว่าเสียงของมันเนี่ยถูกใจโดนใจผมมากๆสำหรับขนาดตัวที่เป็นตัวเท่านี้แล้วก็แบบว่ามีเกมให้เล่นมี Mechanical Keyboard นี่ถือว่าคุณภาพเนี่ยนะครับผมดีมากๆนะครับและเสียงเนี่ยอยากจะย้ำอีกทีมากๆว่ามันดีจริงๆครับสำหรับลำโพงตัวนี้นะครับผมเรายังไม่ได้ราคามานะฮะแต่ต้องขอบอกเลยว่าราคาไม่แพงแน่นอนครับผมพอราคามาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่ไว้ใน description ข้างใต้นะครับผมนะก็ไปเช็คกันดูได้นะครับหากใครก็ตามที่ต้องการจะสั่งซื้อตัวลำโพงนะครับผมก็มาติดต่อได้ที่เพจ munkonggadget เว็บไซต์ munkonggadget หรือว่าหากใครก็ตามนะครับผมที่สะดวกที่จะซื้อผ่านทาง Shopee เนี่ยก็สามารถซื้อได้ผ่านทาง Shopee munkonggadget ครับผมสามารถติดต่อมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ผมไมตี้นะครับผมและลำโพง Divoom Ditoo ตัวนี้นะครับหรือว่า ดี ทู ดี อะไรก็แล้วแต่นะครับผมที่คุณจะสรรหามันก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับแต่ขอย้ำอีกทีว่าเสียงดีคุณภาพดี ผมและชอบจริงๆเลยเนี่ย อุดหนุนกันได้นะครับแล้วเจอกันครับ